ก็อยากให้ช่วยลูกหลานนะครับ5-9ครับ น่าละครับได้เห็นรอยยิ้มของฤทธิ์ณรงค์ แต่เป็นยิ้มที่เสียแต้มครับ ดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่ง แม่นะครับ แม่เสียดายครับมีโอกาสที่จะ ขึ้นไปเลข2หลักแล้วครับ ยังอยู่ที่9ครับ9-6วรวุฒิเสิร์ฟครับยัดมาทางวิชยาครับวิชยาออกจังหวะแรกดีแล้วก็ชงสวยด้วย แม่ยัดมาทางวิชยานี่น่ากลัวครับเพราะว่าเขาเป็นตัวชง นี่ตัวชงตัวยกนี่ครับก็จะเรียกว่าพื้นฐานเบสิกพื้นฐานนี่จะแน่นครับ เท้าจะไว ต้องขอเวลานอก นอกจากการถ่ายทอดสดการแข่งขัน Sepak Takraw แล้วนะครับแฟนๆก็ติดตามชมการถ่ายทอดสด Takraw ลอดห่วงอาชีพค่ำคืนนี้ 20:15 น.ครับ 20:15 น.ก็รอชมกันได้ครับ ว่า Takraw ลอดห่วงอาชีพนี้แข่งยังไงคลาสสิกขนาดไหน นอกจากนั้นนะครับก็ยังติดตามการถ่ายทอดสดศึกมวยมันวันพุธที่ทีสปอร์ตถ่ายทอดสดจากสนามมวยแฟร์เทคเทพประสิทธิ์พัทยา ส่วนวันเสาร์ครับมวยดีลุมพินีทีสปอร์ตถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีครับ แล้วก็การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีครับรอดูกันได้เดินทางมาถึงคู่ชิงชนะเลิศแล้วส่วนฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกถ่ายทอดสดจากเยอรมันก็กำลังเข้มข้นทีเดียว นอกจากนั้นโปรแกรมต่อไปก็คือการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีครับจากโคลัมเบียครับ ยังมีฟุตบอล Thailand League โตโยต้า League ครับ FA ครับนะครับครบถ้วนกระบวนความครับทุกๆชนิดกีฬารวมไปถึงการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาติที่จังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับปลายปีนี้ก็รอติดตามชมได้เลย อาจจะไม่สะดวกไปเดินทางไปชมไปเชียร์ลูกหลานของท่าน ที่จังหวัดนั้นๆนะครับที่เป็นเจ้าภาพแต่ว่าทีสปอร์ตของเราครับ ด้วยนโยบายของผู้บริหารนำโดยประธานบริหารก็คือท่านกนกพันธ์จุลเกษมครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ก็บอกเสิร์ฟถึงบ้านเลยไม่ต้องเดินทางมารอเชียร์ลูกหลานอยู่ที่บ้านครับแล้วก็วันหนึ่งก็โอ้โหหลายชั่วโมงครับ 8-9 ชั่วโมงครับเต็มอิ่มครับ ดูเกมกันต่อครับวรวุฒิเขียวกลมเสิร์ฟครับอ้าวยังอยู่ที่วิทยาครับก็บอกแล้วพื้นเขาแน่นแล้วก็เรียบร้อยครับ ไปยัดไปที่วิทยาบ่อยๆนี่วิทยาเข้าพื้นเข้าแน่นครับ โอกาสที่เขาจะรับได้มีครับเนี่ยฮะ เรียกว่าออกบอลจังหวะแรกนี้ด้วย หน้าเท้าเลยครับ ลงมาแล้วครับสิทธิพงศ์ มีโอกาสที่จะ 2-2 ครับ แม่2-2 เซต เสิร์ฟครับ อ้าวเป็นจังหวะลิ้นนรงค์ขึ้นเร็วครับแล้วก็โอเค เยี่ยมครับ หน้าคิ้วนี่เป็นเลข8แล้วครับสิริพงษ์ เดี๋ยวมาดูแต้มกันครับว่าเท่าไหร่8-11เอาละครับยุ่งแล้วครับอย่างนี้ขึ้นไป12แล้วครับ ต้องการอีก3คะแนนเพื่อได้เซตนี้และตีเสมอ 2-2 8-12อ้าว เสิร์ฟดีครับ อยากดูชลบุรีแข่งนะครับชลบุรีเนี่ยเราก็มีถ่ายทอดสดเหมือนกันในเกมที่จะพบกับนครราชสีมานะครับในการไปเยือน 21 สิงหาคมครับ ชมกันสดๆ 92เอาละครับขวัญกำลังใจมาแล้วครับมีเอ้าแล้วนะครับ Karasin นี่แหละครับ ต้องส่งเสียงกดดันคู่ต่อสู้ด้วยแล้วก็เหมือนปลุกเร้าอารมณ์ตัวเองครับเวลาที่ ได้แต้มสะใจนี้ตะโกนออกมาเลยครับ เป็นการได้ระบาย 9-13 วรวุฒิจี้ไปทางวิชยาอ้าวก็มีผิดพลาดครับ เบสิกพื้นฐานเหนียวแน่นก็มีผิดพลาด14ครับโอ้โหหนังชีวิตซะแล้ว ลูกสุดท้ายครับได้ไม่ได้โอ้ยจะเล่นของหนัก แต่ก็คงกล้าเล่นแหละนะครับจังหวะนี้ของวรวุฒิ ถ้าเกิดได้ก็ถือว่าผ่านครับ ไม่ได้ก็ไม่เสียหายครับแต้มยังนำอยู่เยอะ นี่แหละครับแววตานี่มีความมั่นอกมั่นใจ ขอผลหมูป่าเขี้ยวตันเลยนะฮะหมูป่าเขี้ยวตันก็ชนะเชียงใหม่ไป0-2 ทีมครับ2-0 ทีมครับ นำจ่าฝูงอยู่ครับหมูป่าเขี้ยวตันนครปฐม เมืองส้มโอหวานครับ ข้าวสารขาวลูกสาวสวย <laughs> ชอบอย่างหลังครับ เกมบีบหัวใจครับ พรชัยเคยเป็นอาจารย์ผมอุทัยธานี ก็เจ้าปุ้ยก็เรียกว่าคงจะเป็นอาจารย์พิเศษแล้วนะครับ ดีครับข้อมูลต่างๆนานานี่ต้องขอบคุณแฟนๆครับที่ส่งเข้ามา ขอบคุณสมาคม Takraw แห่งประเทศไทยครับขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ไฮลักซ์วีโก้ครับแชมป์กระบะอันดับหนึ่งของเมืองไทยแล้วก็ขอบคุณบริษัทอาดามัสเวิลด์จำกัดครับผู้ดำเนินการถ่ายทอดสดครับ ทำให้พวกเราได้ดู กันสดๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยโปรแกรมถ่ายทอดสดนี่ มีแค่10สนามเท่านั้นเองนะครับเป็นสด5สนามแล้วก็มีเทปให้ดูอีก5สนามแต่ว่าเพื่อเอาใจแฟนๆ Sepak Takraw ทั่วประเทศครับตอนนี้นี่ กลายเป็นถ่ายทอดสดกันทุกสนามนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีก2สนามเป็น12สนาม